สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มาพบเจอเจอกันกับเย็นจิตพรเทวีนะคะ ที่จะได้นำแนวทางมาฝากท่านทุกๆท่านนะคะ ช่องนี้เป็นช่องรุ่งพรเทวีพารวยขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรเทวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเราจะรักและห่วงใยกันเป็นต้นไปนะคะ รักและห่วงใยกันตลอดไป ช่องนี้เป็นช่องน้องใหม่นะคะฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเป็นช่องใหม่นะคะ ซึ่งสองช่องนั้นก็ถูกปิดนะคะ ก็เลยบอกให้ เอฟ ซี นะคะเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องใหม่ของเย็นจิตพรทีวีค่ะ ทีนี้เราก็มาสู่บรรยากาศแนวทางนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งทับหกนะคะ ตัวหนังสืออย่างใหญ่บักเอฟนะคะ ตัวหนังสืออย่างใหญ่บักเอฟนะคะอ่ะปู่เจ๊กนะคะ เข้ามาสามงวดสี่งวดแล้วนะคะ งวดเมื่อกี้นี่ก็เข้าที่เก้าศูนย์หกและเจ็ดสี่ถ้าจับเป็นเลขสองตัวเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ปู่เจ๊กนะคะ ปู่ย่าเข้าทุกท่านนะคะวันนี้อาเขียนก่อนนะคะว่าปู่ย่าสวนธรรมนะคะอ่านะคะนี่แหละตัวหนังสือคนบ้านๆนะคะ <laughs> ตัวหนังสือคนบ้านๆนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน <laughs> นะคะ ปู่เจ๊กท่านให้มาแล้วนะคะอืม สำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบพิจารณาดูนะคะ ชอบก็จัดขัดท่านก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ปู่เจ๊กเข้า สามงวดสี่งวดติดกันแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยไม่เคยเข้าสาม ไม่ได้เข้าสามตัวมานานแล้วเป็นปีแล้วเนี่ยเพิ่งมาเข้าเนี่ยนะคะ เนี่ยเพิ่งมาเข้าค่ะ นอกนั้นก็มีแต่เข้าสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ อ่า เอฟ ซี ได้ดูกันชัดๆนะคะนี่ค่ะ ของงวดที่ผ่านมา จากไอ้สอง อันนั้นเดี๋ยวยายจิตหาก่อนนะคะว่าอยู่ตรงไหนนะคะ สองสามงวดที่ผ่านมา คือให้ดูแล้วมันหลายงวดแล้วก็เลยน่าจะใส่เก็บใส่ถุงไว้เตรียมเอาไปทิ้งแล้วล่ะ <laughs> เอ๊ะมีรางวัลนี้ก็เห็นอยู่แต่ว่าใส่ถุงที่จะไปทิ้งแล้วแต่ว่าน่าจะยังไม่ได้ไปทิ้งเดี๋ยวไปหาแกะดู <laughs> เพื่อจะได้เป็นหลักฐานนะคะ อ่าทีนี้ก็มา เลขปู่เจ๊กนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมค่ะ ปากกามันจะหมดนะคะ ปากกามันหมดหมึก เลยต้องเอาอันใหม่มา แล้วก็เลยต้องมาเขียนซ้ำนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน ฝากช่องรุ่งพรเทวีพารวยไปด้วยนะคะ ก็คือช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจแรงใจให้เย็นจิตพรเทวีด้วยนะคะ สามเจ็ดสามห้า นะคะ ชอบก็จัดนะคะไม่ชอบก็ไม่ต้อง จัดนะคะไม่ชอบเราก็ไม่ ต้องแคปไว้นะคะ เป็นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ตัวเลขก็จะมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเราชอบเราก็จัดเราขัดเราก็เลื่อนผ่านไปนะคะ ขอให้ท่านชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่มีใครรู้นะคะว่าเลขจะออกอะไรนะคะท่านก็ดูเป็นแนวทางนะคะ ท่านชอบท่านก็จัดค่ะ และถ้าหวยออกมามันเข้าดีมันเข้าสองตัวหรือว่า บนล่างสองตัวหรือสามตัวอย่างเงี้ยท่านก็กด ไลค์กดแชร์ให้นะคะ คือเข้าเราก็ว่าเข้าไม่เข้าเราก็ว่าไม่เข้าเนาะ เอฟ ซี เนาะ อ่า เนี่ยค่ะเลขปู่เจ๊กนะคะ งวดวันที่หนึ่ง นะคะพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปู่เจ๊กให้มาที่เจ็ดห้าศูนย์นะคะแล้วก็สามเจ็ดนะคะ บนล่างก็จะมีเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้า สามเจ็ด ห้าสามและสามศูนย์ค่ะนี่เลขของปู่ปู่เจ๊กนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ดูนะคะแล้วก็แคปเอาไว้ค่ะ ท่านเข้าตลอดนะคะเดี๋ยวยายจิตพอทีวีจะค้นหาในในถุงที่มัดเตรียมที่จะไปทิ้งเนี่ยนะคะของหมายถึงหมายถึงของที่งวดสองสามงวดก่อนโน้นนะคะอันนี้งวดงวดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ อันนี้งวดที่ผ่านมานะคะ ค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนะคะ วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ นะคะว่า สูตรสาวดำ จะเข้าสามตัวบนสองตัวบน และสองตัวล่างอีกไหมงวดนี้ก็ติดตามนะคะซึ่งก็มีหลักฐานชัดเจนเก็บไว้ให้ท่านได้ดูสำหรับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะคะ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ เพราะว่ามีหลักฐานชัดเจนนะคะช่องของ รุ่งพรเทวีพารวย ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ รุ่งพรเทวีพารวยนี่ท่านดูหลักฐานนะคะ มีหลักฐานเก็บไว้ให้ท่านได้ดูได้ชมกันชัดเจนค่ะ อ่ะอันนี้เลขปู่เจ๊กนะคะ เลขปู่เจ๊กงวดที่ผ่านมาค่ะเข้าตามนี้นะคะ เข้าสามตัวโต๊ดนะคะแล้วก็เข้าศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์หกเข้าสามตัวแล้วเข้าสองตัวทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนะคะงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ย งวดที่สิบหกที่ผ่านมานะคะอ่ะ นี่นะคะ นี่งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะคะ นี่ของแท้ของจริงแน่นอนค่ะ ทีนี้มาเราก็มาดูกันอีกเลขปู่เจ๊กนะคะ งวดวันที่สองพฤษภาปู่เจ๊กก็เข้านะคะเห็นไหม เนี่ยปู่เจ๊กเข้าที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ ค่ะ นี่นะคะมีมีหลักฐานชัดเจนนะคะคือปู่เข้ามาสามงวดติดกันเลยค่ะ สองงวด อ้าวนี่อีกนะคะ หนึ่งเมษาเข้า เห็นไหมคะเข้าที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ ปู่เจ๊กนะคะ ค่ะ เราเป็นหลักฐานให้ท่านได้ดูแล้วเนาะบางท่านคอมเมนต์มาว่า ขอเอาหลักเอาเอานี่ออกเนี่ยลูกหนู ค่ะใน เอฟ ซี ดูไว้นะคะ เลขปู่เจ๊กเข้าสามงวดติดนะคะ เลขปู่เจ๊กเข้าสามงวดติดมีหลักฐานชัดเจนค่ะ เข้างวดวันที่สิบหกโอ้ยขอโทษจะเข้าวันที่หนึ่งเมษายนเข้าที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้า แล้วก็มางวด สองพฤษภาคมก็เข้าที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดในเลขปู่เจ๊กนะคะ แล้วงวดที่วันที่สิบหกที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะ สิบหกพฤษภาก็เข้าสามตัวค่ะแล้วก็เข้าสองตัวบนล่างเลขปู่นะคะเลขปู่ย่าสวนตามปู่เจ๊กค่ะ เข้าสามงวดติดแล้วนะคะทีนี้ก็มาเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ให้มาที่เจ็ดห้าศูนย์และสามเจ็ดนะคะบนล่างก็มีเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้า สามเจ็ดและห้าสามและสามศูนย์ค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องรุ่งพรเทวีพารวยนะคะเป็นกำลังใจให้ยายจิตพรเทวีด้วยนะคะ หาโชคดีทุกคนจ้า